สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงแห่งการสรรเสริญนมัสการพระเจ้าร่วมกันในวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ 2021 นะคะวันที่ใครๆหลายคนก็เรียกว่าวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์นะคะเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เราจะมีสักวันหนึ่งที่เราได้โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษเนาะอย่างเช่นวันนี้หลายๆคนก็อาจจะโฟกัสที่คนรักหรือว่าความสัมพันธ์แบบคู่รักนะคะแต่ว่าความรักเช่นนั้นเนี่ยก็จำกัดแล้วก็ไม่สามารถตอบโจทย์หรือสมบูรณ์แบบได้ทุกอย่างนะคะอย่างที่ใจเราต้องการเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยสำหรับเช้าวันอาทิตย์นี้นะคะไม่ว่าคุณจะ status ไหนนะคะนิดอยากให้เรามาโฟกัสกับความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนะคะความรักที่ทุกคนโหยหาความรักที่จะเติมเต็มเราได้ทุกอย่างความรักที่ไม่มีเงื่อนไขความรักที่ลบล้างความผิดทุกอย่างของเราได้ความรักที่พร้อมจะสละทั้งชีวิตให้กับเราเพื่อปกป้องเราแม้ว่าเราจะไม่น่ารักแม้ในวันที่เรายังไม่เห็นคุณค่าของความรักแบบนั้นเลยด้วยซ้ำนะคะความรักและคนรักที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้นะคะมีอยู่จริงก็คือในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ที่รักเราและมีเราอยู่เต็มหัวใจของพระองค์นะคะตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้รู้จักพระองค์ด้วยซ้ำนะคะผู้ที่รักเราอย่างที่เราเป็นผู้ที่รู้จักความจำกัดของเราความไม่น่ารักของเราแต่ก็ไม่เคยหมดหวังในตัวเรานะคะผู้ที่ถูกปฏิเสธทรยศหักหลังนอกใจครั้งแล้วครั้งเล่านะคะแต่ก็ยังยอมตายแทนเราแล้วทำไมเราจึงยังปล่อยให้ คนรักหรือว่าพระเจ้าของเราเนี่ยรักเราข้างเดียวต่อไปนะคะทำไมเราถึงยังเยือกเย็นกับความรักของพระองค์เมื่อพระองค์แสนดีกับเรามากขนาดนี้นี่อยากให้เช้าวันนี้นะคะเป็นเวลาที่เราจะได้มาแสดงความรักนะคะแช่ตัวอยู่ในความซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าด้วยกันบอกรักพระเจ้าด้วยกันรักพระองค์ให้โลกนี้ได้รับรู้นะคะให้เราใช้เวลานี้สักครู่หนึ่งอธิษฐานบอกรักพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับความรัก ที่สมบูรณ์แบบความรักที่ไม่มีเงื่อนไขพระเจ้าความรักที่ไม่จำกัดความรักมั่นคงให้กับคนที่ไม่น่ารักอย่างเราพระเจ้าแต่พระองค์ทรงรักเราเสมอทุกฤดูกาลทุกวันเวลาพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงพระเจ้าเราขอบคุณสำหรับความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอให้เราได้ซาบซึ้งได้แช่ตัวอยู่ในความรักอันยิ่งใหญ่นี้พระเจ้าให้วันนี้เราจะรักพระองค์มากยิ่งขึ้นให้ตลอดชั่วโมงนี้ที่เราจะได้สรรเสริญนมัสการพระเจ้าและยกย่องความรักของพระองค์ที่มีต่อเราพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าพระบิดาที่รักของเรา ผู้ที่ทรงตามเรากลับมา เพราะเราอยู่ในพระทัยของพระองค์เสมอพระเจ้า อยากให้บทเพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงที่นำหัวใจของเรากลับมาหาความรักของบิดาพระบิดาของเราอีกครั้งหนึ่ง พระบิดาที่รัก นับตั้งแต่วันนั้น วันที่ลูกเจอวันที่ลูกเกิดขึ้นมาใหม่ ลูกก็ได้ความรัก ที่ไม่สมควรได้รับ มันช่างยิ่งใหญ่เกินถ้อยคำใด อธิบายได้ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ พระบิดาที่รัก นับตั้งแต่วันนั้น วันที่ลูกเจอวันที่ลูกเกิดขึ้นมาใหม่ ลูกก็ได้ความรัก ที่ไม่สมควรได้รับ มันช่างยิ่งใหญ่เกินถ้อยคำใด อธิบายได้ โอ้ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตมันเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายใน ทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ พระบิดาที่รัก พระบิดาที่รัก แม้กระทั่งวันนี้ ยิ่งนึกทุกทียิ่งคิดทุกทียิ่งซาบซึ้งใจ จากที่ไม่เชื่อในรัก ไม่คิดแม้แต่ยอมรับ แต่พระองค์กลับรอจนลูกกลับด้วยรักที่มีให้ โอ้ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ ใช่แล้วพระบิดาที่รักของเรา พระบิดาที่รัก แม้กระทั่งวันนี้ ยิ่งนึกทุกทียิ่งคิดทุกทียิ่งซาบซึ้งใจ จากที่ไม่เชื่อในรัก ไม่คิดแม้แต่ยอมรับ แต่พระองค์กลับรอจนลูกกลับด้วยรักที่มีให้ โอ้ จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้รู้เห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพ บิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ แล้วเราขอบคุณพระเจ้าที่ทรงรักเราพระเจ้า จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตมันเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้รู้เห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ
หลายครั้งเราเป็นคริสเตียนมายาวนานมากจนทำให้เราลืมในสิ่งที่เกิดขึ้นบนไม้กางเขนเราดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราไปวันๆและทุกสิ่งก็กลายเป็นกิจวัตรทางศาสนาที่เราทำกันโดยอัตโนมัติทุกๆวันหรือทุกสัปดาห์ หลายครั้งเราก็พึงพอใจแค่กับการที่เรารู้ว่าใช่พระเยซูตายเพื่อบาปของฉัน ฉันได้รับความรอดแล้ว แล้ววันหนึ่งฉันจะขึ้นสวรรค์ โดยที่เราลืมตระหนักในการอัศจรรย์ที่พระเยซูทำเพื่อเราจริงๆงั้นเรามาย้อนดูกันว่าที่แท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นบนไม้กางเขน สิ่งที่เกิดขึ้นคือการแลกเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ พระเยซูรับบาปของเราทั้งหมดและตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา เพราะเรารู้กันว่าค่าจ้างของบาปคือความตาย ความโกรธและการพิพากษาของพระเจ้าที่ควรมาตกอยู่ที่เราพระเยซูรับแทนเราบนไม้กางเขนหมดแล้ว ในฐานะคริสเตียนเรามักจะรู้เรื่องตรงนี้ดี แต่การแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นมีมากกว่านี้ นั่นคือความชอบธรรมของพระองค์ก็มาอยู่ที่เรา ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงกระทำพระองค์ผู้ปราศจากบาปให้เป็นบาปเพื่อเราเพื่อในพระองค์เราจะกลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้า เราเป็นคนชอบธรรมแล้ว เราสามารถเปรียบเทียบสิ่งที่เกิดขึ้นให้เหมือนกับธุรกรรมทางการเงิน หนี้ของเราทั้งหมดถูกโอนไปอยู่ในบัญชีของพระเยซู แล้วพระองค์ไม่ได้เพียงแค่จ่ายราคาเพื่อลบล้างหนี้สินในบัญชีของเรา แต่พระองค์ยังโอนทุกอย่างที่เป็นของพระองค์มาให้เราด้วย ความชอบธรรมของพระองค์ก็ถูกโอนมาในบัญชีของเรา พระเจ้าได้บอกว่า บาปและการอาธรรมของพวกเขาเราจะไม่จดจำอีกต่อไป เพราะฉะนั้นให้คุณรู้เสมอว่าคุณเป็นคนที่ได้รับการอภัยโทษบาปและเป็นคนชอบธรรมในสายตาของพระเจ้าแล้ว นี่คือพระคุณที่ยิ่งใหญ่ การที่เราได้รับในสิ่งที่ไม่ควรได้รับ ไม่ใช่เพราะความดีของเรา แต่เพราะการงานที่สมบูรณ์และสำเร็จของพระเยซูบนไม้กางเขน คราวหน้าที่คุณเห็นไม้กางเขน ให้มองลึกเข้าไปในสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อคุณ แล้วคุณจะมองชีวิตที่คุณมีในพระคริสต์ในมุมมองใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะได้สำแดงอย่างชัดเจนบนไม้กางเขนนั้นนะคะสำหรับคริสเตียนแล้วนะคะไม้กางเขนไม่ใช่สิ่งที่เราเคารพบูชาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความรักที่พระเจ้าได้กระทำในชีวิตของเรานะคะในพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ขององค์พระเยซูคริสต์เพื่อคนบาปอย่างเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่เราไม่สมควรได้รับ
พระเจ้าข้าเข้ามา นำเครื่องบูชาถวายทั้งหมด หัวใจ และหมดทั้งชีวิตนี้ เมื่อมองที่พระองค์ ความรักที่เป็นนิรันดร์ จะฟื้นใจข้าไหม พระเจ้าข้าเข้ามา นำเครื่องบูชาถวายทั้งหมดหัวใจ และหมดทั้งชีวิตนี้ เมื่อมองที่พระองค์ ความรักที่เป็นนิรันดร์ จะฟื้นใจข้าไหม ข้าจึงมองจ้องดู ที่พระองค์ ทรงเป็นแรงกำลังให้ก้าวเเดินขอความรัก สัมผัสเติมเต็มค่าวันนี้ ความรักพระองค์ทำให้ความกลัวต้องหนี แม้มีพายุร้ายจะไม่ย่อท้อ เพราะความเชื่อเป็นแรงก้าวต่อไป ข้าจะ เห็น เส้นชัยปลายทางในวันสุดท้าย ทุกสิ่งสำเร็จบนไม้กางเขน พระเจ้าข้าเข้ามา นำเครื่องบูชาถวายทั้งหมด หัวใจ และหมดทั้งชีวิตนี้ เมื่อมองที่พระองค์ ความรักที่เป็นนิรันดร์ จะฟื้นใจข้าไหม ข้าจึงมองจ้องดู ที่พระองค์ ทรงเป็นแรงกำลัง ให้ก้าวเดินขอความรัก สัมผัสเติมเต็มค่าวันนี้ ความรักพระองค์ทำให้ความกลัวต้องหนี แม้มีพายุร้ายจะไม่ย่อท้อ เพราะความเชื่อเป็นแรงก้าวต่อไป ข้าจะ เห็น เส้นชัยปลายทางในวันสุดท้าย ทุกสิ่งสำเร็จบนไม้กางเขน ข้าจึงมองจ้องดู ที่พระองค์ ทรงเป็นแรงกำลังให้ก้าวเดินขอความรัก สัมผัสเติมเต็มค่าวันนี้ ความรักพระองค์ทำให้ความกลัวต้องหนี แม้มี พายุร้ายจะไม่ย่อท้อ เพราะความเชื่อเป็นแรงก้าวต่อไป ข้า จะเห็น เส้นชัยปลายทางในวันสุดท้าย ทุกสิ่งสำเร็จบนไม้กางเขนเมื่อมองที่พระองค์ ความรักที่เป็นนิรันดร์ จะฟื้นใจข้าไหม ข้าจึงมองจ้องดู ที่พระองค์ทรงเป็นแรงกำลังให้ก้าวเดินขอความรัก สัมผัสเติมเต็มข้าวันนี้ ความรักพระองค์ทำให้ความกลัวต้องหนี แม้มีพายุร้ายจะไม่ย่อท้อ เพราะความเชื่อเป็นแรงก้าวต่อไป ข้าจะเห็น เส้นชัยปลายทางในวันสุดท้าย ทุกสิ่งสำเร็จบนไม้กางเขน ทุกสิ่งสำเร็จบนไม้กางเขน
ใช่แล้วพระเจ้า ทุกสิ่งสำเร็จบนไม้กางเขน เราขอบคุณพระองค์พระเจ้า ขอบคุณที่ทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณที่ทรงตายแทนเราพระเจ้าเราจะหาความรักแท้แบบนี้ได้ที่ไหนพระเจ้านอกจากในพระเยซูคริสต์ เราขอบคุณพระองค์ เราร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเว ลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และ ฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรัก ที่พร้อมยอมให้คนอย่างฉันได้เริ่มใหม่ให้ชีวิตฉันมีความหมายความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมยอมตายเพื่อให้ความหวังให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมอภัยให้คนอย่างฉันได้เริ่มใหม่ให้ชีวิตฉันมีความหมายความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมยอมตายเพื่อให้ความหวังให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้นที่บนกางเขนให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้น
โอ้พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอให้เสียงบอกรักของเราเป็นที่โปรดปรานของพระองค์พระเจ้าเติมเต็มความรักของพระองค์ในใจเราเพื่อที่เราจะรักพระองค์ได้มากขึ้นและรักซึ่งกันและกันได้มากขึ้นเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน